ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาส่ง mu-x สีแดงนะครับ ปี 2018 เป็นเกียร์ออโต้ซิ่ง 6 speed นะครับ ก็คันนี้ไล่จนจบกระบวนการเครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อ 2 จุด เทอร์โบประมาณ boost 35-45 ปอนด์คันนี้ก็โมเกียร์ใส่กล่องเกียร์กับช่างตั้วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแรงแค่ไหน ขับเคลื่อน2ล้อนะ โอ้แรงอ่ะปิวเลยหน้าลอยเลยอ่ะ เติมทุกเกียร์นะ รถวิ่งดีรถเดินทุกเกียร์แล้วเปลี่ยนเกียร์ทีหน้าเชิดลอยแต่ขึ้นแบบ smooth smooth แล้วนุ่มนวลแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อันนี้ก็วิ่งดีปกติเนาะ
ใช่
นวดเจอนวดเจอ
เติมเจอเติมเจอ
เติมเจอเติมเจอทุกเกียร์นี่อันนี้ driver เป็นคนพูดแล้วไม่ให้เราพูดเอง เติมเจอเติมเจอ boost ก็ตึง รถก็ smooth kick down ในเกียร์ก็มีเปิดคันเร่งร้อยรถก็เดินทะยานออกไปเลย ไม่ใช่แบบคลิกแล้วควันจุกตูด อันนี้คือคลิกแล้วมันเดินออกไปเองโดยอัตโนมัติ แล้วเปิดเยอะปุ๊บเนี่ยรถก็เดินแบบไหลไปเลยอ่ะทีเนี้ยควันไม่มีจะไม่มีท้ายๆเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับการไล่เกียร์โต้6 speed กับโครงดิบ อันนี้ปกติต้องแบบเติมไปปุ๊บควันจุกม้วนก่อนใช่ป่ะแล้วเราออกแล้วก็ค่อยแฮทอันนี้คือเติมปุ๊บแฮทแฮทแฮทไปเลย ครับรู้สึกว่าสนุกมาก ก็อีกนิดเดียวนะ ไอ้พวกของที่อยู่หลังรถไม่ได้ใช้เอาออกอ่ะรถมันจะเป็นแบบนี้อีกตอนนี้มันเหมือนแบบ เดินทะยานไปแล้วมันมีอะไรมาดึงหลังรถหน่อยนึงเหมือนของท้ายรถพวกตู้ซับใหญ่ๆยางอะไหล่หรือ wrap ตัวถังมาทั้งคันอ่ะมันหนักไปก็เลยเป็นภาระท้ายรถนิดนึงแต่ถามว่าแรงไหม ก็ไม่น้อยหน้าใครอ่ะบนถนนอ่ะได้หมดถ้าสดชื่น
รถหนักพอดีเต็ม
รถเต็มพอดีอ่ะประมาณนี้ก็ ดูนะ เรียกมานะ เติมเกียร์เติมเกียร์หน้าเชิดอีกนะโอเคก็เดี๋ยวพร้อมส่งเจ้าของรถในช่วงบ่ายโมงนะครับพร้อมส่งเจ้าของรถในช่วงบ่ายโมงสนใจทำเกียร์ก็ติดต่อมาเลย ARC Racing Gear นะครับ by ช่างตั้ว TT Racing 0896688222 จัดมาครับ